โอ้โหค็อกเทล
เอาเปล่าเอาเปล่าเด็กๆเอาเปล่าซอนโดนทับเหรอครับ
แบนละงับ
ทำอะไร
ทำอะไร
อุ้ยระวังตกน้ำ
บิงชมวิว
มาชมวิว
ชมวิว
The Samoyed Journey หนูชื่อบิงซือหนูชื่อผมซอนมุนงับ
ทริปนี้พาน้อง ๆ ไปพักที่ Movenpick Huahin กัน 3 วัน 2 คืนนะคะ ที่นี่บริการเขาจัดเต็มมาก ตามน้อง ๆ มาเที่ยวกันเลยค่ะ
โอเคอ่าพี่เขามารับกระเป๋าแล้ว บิงซูคอยค่ะ
บิงพร้อมแล้วซ่อนไปด้วยงับ
ถึงแล้ว โอ้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เด็กๆตื่นเต้นเนาะ
นี่เขามาให้จอดรถข้างนอกตรงนี้
ใช่ จะเป็นที่จอดรถ
ใช่
ริมทางเดิน
อุ๊ย
รถก็มาแล้ว
แล้วกลับมาแล
เย้เย้
้ว
เดี๋ยวกลับไปเช็คอินตรงเมื่อกี้
เอ้ย นั่งข้างหลังได้ไหม
ขึ้นได้ปะ
สันวัดดา
มามา
มันเป็นที่วางกระเป๋าหรือเปล่า
ที่วางกระเป๋า
อ๋อ น้องนั่งได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ ลองลองลองอ่ะซอน
มามาแอะ
บิงซูอยากขึ้น
โอ้โหไปคู่เลยเหรอ
โห จะคู่เลยเหรอไปเอาบิงเกาด้วยเหรอ
ได้ด้วย
หวัดดีงับ
อือบิงเอาด้วย
โอ้โห
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเราต้องไปจับจากทางนู้นไว้เนาะระวังน้องโดดนะ
ได้เลยได้เลย โอเค
เรียบร้อยค่ะ ไปแล้ว
ไปแล้ว
นั่งหลังกันสองคน
นั่งข้างหลัง <laughs> ชอบเลย
มันก็ดีนะตรงเนี้ย เป็นที่นั่งพอดีเลยอะไปไหนเด็กๆ
นี
ถึงแล้ว
เช็คอิน
่
เด็ก
เช็คอิน
ถึงแล้ว
ๆ อ่า
รอก่อนแป๊บหนึ่ง
นั่งแบบนี้ครั้งแรกเลยอ่ะ
โอ้ใครน่ะ
โอ้ เจอเพื่อนด้วยเห็นไหม
เฮ้ย มีเพื่อนนี่
โอ้อยากเล่นด้วย
ค่อยๆ
เดี๋ยว
งับ
ลงค่อยๆลง
นะอย่าค่อยๆลง ค่อยๆลง
ค่อยๆลง โอ้โห
โอ
ลื่นลื่นลื่น
้ ป่าป่าป่าโดดโดดจับ
อุ้มซอนมุนลง
โอ้
มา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 
หน่อยงับ
ซอนก็อยากเล่น
เดี๋ยวช่วยมา อือ
โอเค
โอ้โห
มาถึงก็เจอเพื่อนเลย
Booking เข้าพักสองคืนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไหนพี่เขาเปิดวิวให้หนูแล้วไง
เยอะอยู่ด้วยกันเยอะอยู่ด้วยกัน
นี่ไงทะลุไปแล้ว ทะลุไปแล้ว
ทะลุกันละ
นู่น สอนตกนะลูก
ไปไหนเดี๋ยวตกนะ
ดู
อยากชมวิวงับ
เดี๋ยวตกนะ
นี่อีกนิดนึงอะ ทะลุไปแล้วเหรอไม่ได้นะลูก ตกนะลูกตุบเลยนะโอ้นี่ชั้นสองครับ
ตัวยังเล็กอยู่
ไม่ใช่ชั้นหนึ่ง
โผล่ได้
โอเคค่ะ
จริงค่ะ เอาไหม
Welcome drink ได้เลยมาจะปุ๋ยอุ๊ยโดนดึงปั๊บ
สดชื่นสดชื่นจอยเอาป่ะพร้อมยัง
เย้พร้อมแล้ว ไปครับซอนครับ
ได้เวลาไปห้องแล้วนะ
ไป ไปเลยครับ ได้เวลาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทาง วิ่งลงแล้ว
พี่ก็นำแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยว
นำเลยเหรอคะ
นำไปแล้ว ไม่รอแล้ว
รู้ทางใช่ไหม หนูรู้ห้องแล้วเหรอ
ไปก่อนไม่รอแล้วนะ ถึงแล้ว
เฮ้ย ถึงแล้วโอ้โหอย่าเพิ่งรอก่อน
นี่ไงเบียดแล้วเบียด
รอก่อน โอ้
รอ
บิงซู
โหรีบ
ก่อน
จะเข้าคนแรก
เฮ้ย
ตอนนี้ยังเปียกอยู่นะคะฝนตก
น้องโวได้เลยค่ะ
ใช่ ได้เลย ติดติดแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว ลุย
เฮ้ย รีบไปเลยเหรอ ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เด็กๆไปก่อนเลยไหนไปไหน
ไป
อันนี้ของ
สำรวจแล้วเหรอ
แล้ว
ซ่อนมุนใช่ปะงาบ
โอ้โห มีของหนูเต็มเลย
ข้างนอกก็ลองเดินเล่นได้
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ ของหนูของหนู ดีใจใหญ่
ของชั่วมาแล้ว
ไม่เอาครับไม่เอา
ไปไหน ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
snack เหรอ
ของน้อง
อันนี้ วางได้เลยครับ
โอ้ยอย่าเพิ่งนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งกินนะเด็กๆนี้เห็นไหมพี่เขาเอาอะไรมาให้น่ากินมากเลยไปเล่นกับพี่ไหมไปเล่นกับพี่ไหม
เอา ลุยไปลุย
สันมุนเอาดิ สันมุน
สามุน
สันมุนเอาเปล่าพี่อ้าเล่นกับน้องหน่อยเล่นกับน้องหน่อยเร็ว
เล่นกับน้องหน่อย
เล่นกับน้องหน่อยเล่นหรือเปล่าเล่นกันเปล่า
ฮะ ฮะเล่นกับพี่ผ้าเช็ดตัวป่ะหุยตัวอะไรอ่ะ
เออ
ของเล่นนี่
เฮ้ยตอนไหนเปล่า
เอ้
นะ
เฮ้ยของงง
ยตัวอะไรก็ไม่รู้
เอาคนไหนให้เลือก
เอาตัวไหน เลือกตัวไหน
เฮ้ยมาดูห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำใหญ่มาก สวยเลยเห็นเปล่า นี่โซนตรงนี้ส่วนอันนี้ถาดน้ำน้อง
แอบถ่ายเด็ก
ทำอะไรกัน
แอบถ่ายบิงซู แอบถ่ายบิงซู
อืมตรงนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่นยิงสูจองตรงนี้เล่น <laughs> กัดกันอีกแล้ว
งาบเลย
ดูดิเห็นป่ะมีสามเบาะให้น้องเลยยิงซูได้มุมนู้น
นู่นบิงซู
ริมสระ
บิงจังตรงนี้
บิงซูชอบวิว
สระว่ายน้ำกระโดดนะเด็กน้อยชอบไหม
จะอาอยู่นี่ ว้าย
กินแล้วนะงับชากินด้วย
นั่งกินกันใหญ่ โชอาได้กินไหมเนี่ย เดี๋ยว
กินทันไหมเนี่ยโชอา
ให้หนูก่อนแล้วมาแบ่งให้โชอาชิ้นหนึ่งแบ่งให้โชอา
มามานี่ ไหนไหนของโชอาชิ้นหนึ่ง
โชอาแล้ว โชอาแล้ว
ไหนมา
นี่ได้แล้วโชอาได้แล้ว
เย้โชอาได้แล้ว
นี่ส่วนอันนี้ของเรา มีขนมไทยอะไรอันนี้มากระลองแน่เลย
ใช่เสียบไม้สวยเลย
แล้วก็ช็อกโกแลตด้วยเห็นบอก
ช็อกโกแลต
ไป
ว้าว
เขามีช็อกโกแลตด้วย
ใช่ ไปเร็วค่ะ
กินช็อกโกแลตดีกว่า
ไป
ลงไปเลย
ตามซ่อนมุนมาเลย
ลงไปเลย
เมื่อกี้เรามาทางนี้
งับ
ใช่
นี่เขาบอกว่าตรงไปแล้วข้ามสะพานไม้ไป
ตรงไปข้ามสะพานไม้
ไหนถึงยังถึงยัง
ตรงไปอีก ตรงไปอีก
ตรงไปอีก
อุ๊ยสะพานไม้
โอ้สะพานไม้อันนี้ ทางนี้ต่างหาก
ทางนี้ต่างหากไปเร็ว
เร็ว ผิดทางแล้วเด็กๆ
โอ้เป็นป่า
เป็นป่าเลยนะเห็นป่ะโอ้โหชอบเลยดูดิตอนมุนตื่นเต้น
เป็นป่า อุ้ยอุ้ยโอ้เป็นป่า
อ้าหอสวยมาก
เฮ้ยสวยอะดูด
บิงอิย่าจำนะคะ
ใช่ค่ะ แต่คนนี้คนสีคนผู้ชายเป็นเด็กน้อยอยู่เลยค่ะ
ถ่ายแอบถ่าย
ถ่ายพี่เขาโอ้
หวัดดีค่ะหวัดดีงับ
นี่เสร็จแล้วก็มานั่งทานกันตรงนี้นะคะ เขาจะเป็นโซน pet friendly โดยเฉพาะเลย ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ว่าของขวัญค่ะ
ของขวัญครับ
ภาษาเกาหลี
อ่า
ไหนไปดูซิระวังตกนะ
โธ วิวสวยเลย
โอ้โห
โดดน้ำได้เป้างับ
วิวดีอ่ะ
โอ้โห
ดูดิ ทะเลสุดหูลูกตาเลย
โอ้โห สวยมากดูนี่
สวยอ่ะ ใช่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แล้วใช่ไหม
มาแล้ว
ของหนูเหรอ
ของบิงแน่นอน
ใช่เหรอคะ
โอ้ นี่หวานเลยแก้วนี้อื้ออื้อ
แอบดมซะเลย
นี่กินแล้ว
น่ากินที่สุด
อืม
อะไรเนี่ย ซอนโดนทับเหรอครับ
แบนละงับ
โดนทับมือ
เด็กโดนครับ
นั่งตรงนี้สบายสบาย
กินค็อกเทลดีกว่า
นี
เดี๋ยวเดี๋ยว่
หนูจะกิน
หนูจะกินค็อกเท
อยากกินจริงนะ
ล
นี่โต๊ะเราอยู่นี่นะคะ ตอนนี้ซอนบุญคือ
ไปนู่นแล้ว
เจ้า
ซันมนย้ายแล้ว
ไปนู่นแล้วเหรอ
อยากเล่นด้วยงับ
ไปเล่นกับเขาแล้วนะคะ
เออ
ตอนนี้
ไป
ไปกินดินเนอร์ต่อนะ
ใช่ ไปกินดินเนอร์
นี่อันนี้ก็คือทะลุ
ระวังนะ
เข้าไปร้านอาหารแล้วโอ้ถึง้แล้วเนี่ย
ได
แล้วมิงดูน้องนี่ น้องไปนอนกิ้งนู่น
ฮึบฮึบกระดึบกระดึบ
อ้าวเป็นขี้เกียจด้วย
สนุกจังงับ
อ้าวโอ้โห สนุก
ทำไมชานมวลคึกขนาดนี้
ชอบอะเราอะ
อันนี้แน่
จานทำอะไร
ทำอะไร พี่ตูน
นี่อาหารมาเสิร์ฟครบแล้ว
น่ากินทั้งนั้น
อุ้ยนี่อะไรอุ้ยน่ากินมากเลยดูดิ
ของโปรดเลย
กุ้งด้วย แล้วกันนั้นน่าจะปูนิ่มปะ
ปูนิ่มผัดไทยปูนิ่ม โอ้ย แอบเด็กๆมาดูหาดยามเช้ากัน ไม่ได้พาน้องมาด้วย โอ้โหบรรยากาศดีมาก มาแล้วอาหารเช้าอยู่นี่ โอ้รายอาหารเต็มเลย วันนี้ไม่ได้เอาน้องออกมาด้วย <laughs> ขออนุญาตนั่งห้องแอร์ครับ ข้างนอกร้อน <laughs> นี่ตักอาหารเราได้แล้ว ทานแล้วนะครับ
ไปกินมื้อเที่ยงกันเถอะ
อืมรอกันก่อน
ไป
ไปเร็วไปเร็วไปเดินเล่น
ชอบตรงที่มันมีที่สั่งแบบเนี้ย
จริง ไปพร้อมแล้วอุ้ยระวังตกน้ำ
โดดน้ำร่วงนะ
ซ่อน
สนุกจังเลยงับ
น่ากลัวจริงๆ <laughs> เดี๋ยวตกขึ้นมา ไป ไปกินข้าวไปกินข้าว
ไปกันงับเย่เย่
โอ้โห เฮ้ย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 เบาๆ โอ้ยซอน ซอนดีดมากวันเนี้ย หนูเป็นอะไร หนูคึกมาก
ก็อากาศดีสุดๆไปเลยงับ
เอาดูดิ ดิวก่อน โอ้เดี๋ยวตกหน้าทิ่มซอนมน
เกือบพุ่งไป
เดี๋ยวหน้าทิ่มลงไปทำไงเจ็บนะครับงาเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับ
หวัดดีงับ
ไปดูริมทะเลตรงนู้น
ใช่ เมื่อวานคนเยอะ
ใช่เฮ้ยจะมาไปด้วย
ดูดูดู ไปแล้ว
เฮ้
เฮ้ยสองตัวนี้เห็นน้ำไม่ได้จะจ้ำอย่างเดียวเลย
ย ตกนะ ตกนะที่นั่งข้างๆ
โอ้ยดูวิวดิ
ว้าวไงสวยไหม นี่นั่งเล่นตรงนี้ได้เลยเนี่ย
ตัวซันวนคาบอีกแล้ว
จาน
คาบอะไรอะลูก
จริงๆให้เขามาเสิร์ฟอาหารตรงนี้ได้เลยนะเนี่ย
คาบอะไรลูก เออ ใช่
แต่ว่าจะร้อนหน่อย
มันจะร้อนหน่อยนะ
เออ ปิงทำอะไร
บิงชมวิว
มาชมวิวว้า
ชมวิว นี่อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมตรงนี้ ก็คือเป็นวิวหาดเลยอะแล้วก็บาร์ตรงนี้
ใช่ เมื่อวานเรามากินกัน
ใช่
จ๊ะเอ๋
มาแล้ว
มาแล้ว
นี่อาหารมาแล้วบิงซู
มิกซูมาแล้ว
โอ้โห ของเต็มเลย
วางเลยค่ะ
จะหาดูนี่ดิ เห็นเปล่าหนูเห็นป่ะ
มีของชอบด้วยไหม
น่ากิน
อีโอ้โหโหจัดมาสวยมากเลยเห็นไหม
อืม หมูสะเต๊ะเหรอ
อันนี้เป็นไก่
อ่า ไก่สะเต๊ะ
โอ้ มี
อุ๊
มีสปาเกตตี้ของชอบ
สปาเกตตี้ของโปรด
นี่อาหารมาเสิร์ฟครบแล้ว
เต็มโต๊ะเลย
โอ้ยพิซซ่าปูนิ่ม
เฮ้ย
น่ากินมากดูดิหมู
มีสเต๊ะไก
เออเป็นส่เต็กไก่ ส่วนเด็กๆอยู่นี่
นู่นเจาะพัดลมไปแล้วสองตัว
มีพัดลมให้ กัน
จัน
อื ม
อืม
ของเขา Virgin Mojito กินอันไหนดี
สดชื่น
น่ากินทุกอันเลยเขาจะลองกุ้ง
อืม พิซซ่าปูนิ่ม
เออเป็นพิซซ่าปูนิ่มมาชอบ ชอบอะเอาด้วยเปล่า
อืม โชอาขอกินด้วย
อืมอร่อย
เลยนะส่วนตัวเลยตรงนี้
อืม
ได้พัดลมคนละตัวเลยนะ
ไปแล้ว มาแล้วไปนู่นแล้ว
มาแล้ว
นี่เป็นไอติมช็อกโกแลตมาเสิร์ฟแล้ว
กินไอติมปิดท้าย
ใช่ อันนี้อะไรนะวานิลลาเหรอ
ใช่
นั่งรถกลับห้อง
ใช่ ไม่ต้องไปแล้วสวนสนุกอะ
นั่งรถนี่แหละ
นั่งรถกอล์ฟนี่แทน
แต่วางหัวไว้ก่อนนะ
อ่าไหน
อะไรอะ
มีคนมา
ใครมาน่ะ ไหนซอนมุนดูด้วยงาบ
พี่เขาอะไรมาเสิร์ฟให้หนูหนูรู้ป่ะ
ไหนไหนสอบใหญ่
เป็นค็อกเทลเหมือนเปล่า
โอ้โหสุดยอดงาบ
เป็น floating ด้วย
อันนี้ก็มั่นใจว่าเป็นที่แรกโรงแรมแรกในหัวหินเลยที่ทำเพราะว่าไม่ทราบว่าตั้งแต่เป็นบล็อกเกอร์มาเคยเห็นบ้างหรือยัง
ยังเลยฮะ
โอ้ยังเลยค่ะ
ค่ะ ในหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งแพ็กเกจเนี่ยหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย จะได้เป็นค็อกเทลทั้งหมดอ่าสี่แก้วนะคะสี่แก้วแล้วซึ่งในสี่แก้วเนี่ยก็จะเป็นแค่สองสูตร เลือกได้แค่สองสูตรเท่านั้น
ค่ะ
แต่วันนี้ลิต้าเลือกมาให้เนาะ
ครับ
แล้วก็ในแพ็กเกจจะมี
ค่ะ
snack มาให้ฟรีนะคะถั่วต้มยำจะเป็น signature ของเราอยู่แล้ว แต่อีกสองสอง
ค่ะ
chips แล้วแต่ว่าวันไหนเราจะมี chips อะไรนะคะเอ่อส่วนผสมอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ
สามารถอ่านได้ แล้วก็ jigger อยู่ในนั้นนะคะ เคยทำค็อกเทลไหมคะ
เหมือนไม่เคยทำเองเนาะ
ไม่เคย ไม่เคยทำเอง
ไม่เคยทำเองเลย
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งออน อันนี้จะเป็นสองออนนะคะ
อ๋อ โอ
อ๋อ
ถ้า
เค
ค่ะ
สูตรไหนเป็นออนครึ่งก็จะเป็นออนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองลองดูค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับได้
ได้ค่ะเนี่ยเขามีเขามีสูตร
ค่ะเอ่อ
เขาก็จะมีสูตรบอกตรงนี้
บอกไว้ให้
ค่ะใช่
ครับ เย้ ชุดเช็คมาแล้ว
นี่เขามีเป็นอันนี้ไหมไทยกับอะไรนะ Blue Ocean
ใช่
บิงซูอยากกินด้วย
ใช่ เนี่ย
ไหนลองดิ
เขาให้สูตรเช็คมาเลย
white rum นี่เขาจะทำอันนี้ก่อน
ได้ได
ไหน white rum อยู่ไหนฮะ
้ มีเหล้าเปล่า
โอเค ไม่หรอ
ไหนไหนลองผสม
เขาทำยังไง ไม่เคยผสมเอง
นี่แน่นี่แน่
เคยแต่กิน
ไหนดูสิ
ว้า
เอ้ย สีสวย
ใช้ได้เนี่ย
โอ้เด้อู้
ว้า
ว้าว สีสวยมาก
Blue Ocean
เยี่ยอืมอุ้ยอร่อยอ่ะ
อ๋อสดชื่นอยู่
สดชื่นมาก
นี่เขามีอันนี้ด้วย
ใช่มี snack อืม
อ่าเฮ้ยแล้วก็เห็นไหมเห็นไหมพี่เห็นไหม
เย้ยมีอะไรมาอีกแล้วอ๋อบาร์บีคิวนี่นา
ใกล้เสร็จแล้ว เห็นปะเห็นไหม
เห็นเห็นน่ากิน
มาแล้ว
เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มเดือดแล้ว
อืมน่ากินมากเลยดูดิโอ้โหเริ่มเลย
ใส่ปลาก่อน
ของเราเป็นซีฟู้ดเซต
ใช่
มีปลากุ้งหอยปลาหมึก
มาทะเลก็ต้องใส่
ใช่ต้องซีฟู้ดไหนดูดินี่เห็นไหมเออฮะ
อืม
อาหารพวกเราก็มา งำงำอร่อยงับ
โอ้โห
กินด้วยกินด้วย
ตัดของเสร็จแล้วใช่ตัด
ได้เวลากลับ
ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
บ้าน
ทางนู้นครับโอ้ยแย่งกันขึ้นแล้ว
บิงขึ้นก่อนเลย
บิงซูขึ้นก่อนไป
ไปนะ โอเคทางนู้นขึ้นข้างบน
โอเค ซอนมุนขึ้นแล้วส่วนนี้เชียวอารออยู่นี่แล้วไปกลับบ้านกัน
เย้กลับบ้าน